สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้บอกต่อ Channel มีเรื่องดีๆมาบอกต่ออีกแล้วค่ะ วันนี้ก็ได้ทราบกันแล้วนะคะ เยียวยานักเรียน สองพัน บาท ขั้นตอนการจ่ายเงินและช่วงวันที่โอนวันไหนค่ะ ขั้นตอนการจ่ายเงินเยียวยานักเรียน สองพัน บาทนั้นนะคะ จะจ่ายผ่านสถานศึกษาและให้สถานศึกษาจ่ายตรงให้แก่นักเรียน เอ่อ นักศึกษาหรือว่าผู้ปกครองค่ะ กรณีการจ่ายแล้วแต่รูปแบบของแต่ละสถานศึกษาเลยนะคะ ว่าจะจ่ายเป็นเงินสดหรือว่าจะนำเข้าบัญชีธนาคารค่ะ ช่วงวันโอนเงินเยียวยานักเรียน สองพัน บาทนั้นนะคะ คาดว่าภายในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ หรือต้นเดือนกันยานี้ค่ะ สถานศึกษาจะได้รับเงินและทำการโอนเงินเยียวยา สองพัน บาท ให้นักเรียนและผู้ปกครองต่อไปค่ะ หากน้องๆหรือผู้ปกครองคนไหนนะคะ ต้องการจะเช็คสิทธิ์นะคะ ก็สามารถเช็คได้ตามลิงก์ที่แปะอยู่ล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ ถ้าเช็คสถานะกันแล้วได้รับสิทธิ์ก็รอรับเงินกันได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องบอกต่อ Channel ด้วยนะคะ วันนี้ลากันไปแล้ว สวัสดีค่ะ